ที่ทำให้เกิดกราฟแดงในบางมิตินะครับ อาจจะเป็นเหตุผลหลักของจังหวัดเลยที่เลือกจะใช้ใน เอช เอส เวอร์ชันนั้นๆ เพราะความสะดวกสบายของแต่ละคลินิกบริการในองค์กร หรือในจังหวัด หรือเป็นข้อตกลงของ พี เอ็ม ระบบงานนั้นๆ แต่ definition ของข้อมูลอาจจะเอาไปแล้ว ทำให้ output ที่ออกมาในระบบ สิบสาม เนี่ย มีความคลาดเคลื่อน ไม่ผิดนะ แต่คลาดเคลื่อน สอง เครื่องมือส่งออกนะฮะ ที่พี่โก้ได้บอกแล้วว่าเราใช้เครื่องมือส่งออกนอกโปรแกรม เอช เอส เพื่อให้ได้ สิบสาม ที่เป็น Standard Format เหมือนกันทุกหน่วยภายในจังหวัด นั่นคือจุดท้าทาย เพราะหลายๆส่วนของ tool ส่งออกนะฮะ มันมีการ develop ตามการตรวจสอบที่เจอความคลาดเคลื่อนและแจ้งกับ เขาก็ซ่อมก็จะ release auto online เมื่อคอมพิวเตอร์เครื่องที่ทำที่ส่งออกเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตไว้ แต่ก็มีบางครั้งที่บางครั้งเราตกม้าตาย ลง Windows ใหม่ เครื่องนี้เคยใช้ได้ดีอะ มีเหตุให้ลง Windows ใหม่ แต่แอปพลิเคชันซอฟต์แวร์บางตัวเนี่ยมันไม่อัปเดตให้อัตโนมัติ มันก็มีเหตุผลว่าต้อง remove ออก เครื่องมือส่งออกนะฮะ แล้วติดตั้งไปใหม่เลย เป็นชุด full ใหม่ล่าสุด มันถึงจะ auto update ได้นะครับ พวกนี้ก็ยังมีความสำคัญในปี หกสิบ อยู่ ช่วงเวลาในการจัดเก็บผลงานและการส่งออกนะครับ แน่นอนตอนนี้เราเล่นประเด็นคำว่า Quick Win สามเดือนแรกปี หกสิบ Quick Win นะครับ การทำงานจะต้องทันเกมในเรื่องจัดเก็บและส่งออกให้ได้ on time ให้มากที่สุดนะครับ เพราะสิ่งหนึ่งที่ไม่ได้รอเราแล้วก็ไม่ได้รอ ไอ ที จังหวัดคือ ระบบประมวลผลตามตารางเวลาที่ตั้งไว้อัตโนมัติ รายวันของ เอส ซี ซี จังหวัดที่อยู่บนคลาวด์นะครับ มันเป็นอัตโนมัติไม่ได้รอเรานะ พี่ๆรอน้องหน่อย เขารอไม่ได้นะครับ ไฟเขียวไฟแดงมันวิ่งต่อไปเรื่อยๆ ขอไปอีกคันนึงไม่ได้ครับ มันเป็นตารางเวลา ยิ่งพอ plug in เอ๊ะไปแล้วนะครับ ถ้า plug in ใน local ก็โอเค ไม่กระทบข้างบนนะครับ แต่ทั้งหมดนี้ก็มีส่วนในการประมวลผลเพื่อให้ได้ outcome แต่ละครับเนี่ยใน timing เดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นการส่งออกในช่วงเวลากำหนดสำคัญมาก ข้อสี่ นิยามจัดเก็บไม่คลุมเครือโดยการมอบหมายภารกิจ มอบหมายภารกิจในการบันทึกผลงานนี่แหละ และไม่ได้มอบความเข้าใจในนิยามไปด้วย นิยามทำให้ข้อมูลที่เก็บเนี่ยถูกทาง Digital Data แต่ Invalid ทาง Health Data นะครับ นั่นนี่เป็นโอกาสพัฒนาปรับปรุงในเรื่องบุคลากรนะฮะไม่ว่าจะอยู่ในสายวิชาชีพใดก็ตาม เป็นการแลกเปลี่ยนพูดคุยกัน หรือเป็นการทำขอบในวิชาชีพเดียวกัน ห้านะครับ ผู้บันทึกบริการไม่ใช่บุคลากรสุขภาพนะครับ ก็เป็นคำตอบที่ผมได้ฟังจากทีมงานจังหวัดตรงกับจังหวัดอื่นๆครับ ตั้งแต่ปฐมภูมิขึ้นมาเลย อัตราจ้างเข้ามาช่วยทำงานตรงนี้ เพราะเราต้องทำบริการเยอะละ มาจัดเก็บผลงานให้ด้วยไม่ไหว ก็แอสไซน์งานไปนะครับ มันก็ทำให้ปริมาณข้อมูลที่ไม่ใช่เกิดขึ้นพอสมควรในจังหวัด แต่ทั้งหมดนี้ก็เพิ่มทักษะได้ แต่ก็มีคนคิดเพิ่มทักษะแบบแปลก คือหา Family ให้ในหน่วยงานนั้นเลยนะฮะ มันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งก็ได้ทักษะที่เพิ่มพูนขึ้นหลายด้านนะฮะ หลายวิชาการนะครับ หก อันนี้เป็นเรื่องอันตรายนะครับ จะเจอที่นี่หรือเปล่า เดี๋ยวจะเห็นในข้อมูล พยายามช่วยองค์กรด้วยความรู้ที่มี เป็นการใช้เทคนิคทางคอมพิวเตอร์ เขียนเติมข้อมูลให้ แต่ทุกๆวิสิตบริการเป็น output value ตัวเดียวกันหมดเลย มันเลยจับได้ว่าอันเนี้ยไม่ใช่เกิดจาก เอช ไอ เอส ไม่ได้เกิดจากบุคลากรผู้บริการ แต่เกิดจากการพยายามช่วยหน่วยงาน อาจจะถูกสั่งการก็ได้ แต่ด้วยความรู้ที่มีในระบบสุขภาพมันน้อย ก็เติมให้มีไว้ก่อน จะได้มาถึงจังหวัด แต่มันไม่ถูกแปรผลทางสภาวะสุขภาพ ซึ่งข้อหกนี้อันตรายสูง เพราะกรอบการดำเนินงานของกระทรวงปี หกสิบ นะครับ คือการทำ พี เอช อาร์ ให้รองรับอาเซียน เป็นระบบข้อมูลสุขภาพรายบุคคล รายงานผ่านสิ่งตัวกลางโบรกเกอร์ที่เรียกว่า Mob ไอ ดี Mob ไอ ดี Mob ไอ ดี ฮะ เอ็ม โอ พี เอช ไอ ดี เพื่อซ่อนความลับโดยไม่โชว์ สิบสาม หลักตรงๆ แต่ตราบใดก็ตามที่ตัว Data ของเราที่เป็น Data บริการสุขภาพเนี่ย โดยเฉพาะเชิงรุกมัน invalid ด้วยทิศทางทางข้อ หก มันจะส่งผลกระทบตรงความน่าเชื่อถือของหน่วยบริการหรือหน่วยจังหวัดเจ้าของข้อมูล เพราะฉะนั้นข้อ หก ผมเป็นสิ่งที่ผมพยายามฝากไว้นะฮะ หลีกเลี่ยงให้ได้มากที่สุด หลีกเลี่ยงได้มากที่สุดในปี หกสิบ นะครับ หกสิบ เพิ่งผ่าน ผ่านมาเดือนครึ่ง เรายังมีเวลาปรับจูนกันใหม่ ข้อสำคัญครับ อันนี้เป็น ซี ไอ โอ เขต เจ็ด เผอิญผมสไลด์ที่ผมเตรียมไปกับที่ท่านพูดในฐานะประธานเปิดเนี่ย ตรงกันเป๊ะเลย มันก็สืบเนื่องมาจากหลายๆข้อ หนึ่งหก นะฮะ เขาเลยบอกว่าผมหวังว่าจะฝากเรื่องจริยธรรมในการบันทึก เอาเท่าที่ทำจริง อย่าเอาเป็นตอบโจทย์ว่าข้าพเจ้าหน่วยงานย่อยผ่าน เค พี ไอ ทุกข้อ เพราะถ้าทำอย่างนั้นปุ๊บมันเป็นการทำลายระบบสารสนเทศสุขภาพโดยรวมทั้งจังหวัด และไม่สามารถจะประกาศการใช้ พี เอช อาร์ ในระดับอาเซียนได้นะครับ อันตรายมาก เราใช้ข้อมูลพวกนี้ไปนะครับในการสร้างชุดข้อมูลนะฮะ Personal Health Record นะฮะ พี เอช อาร์ นะฮะ Personal Health Record นั้นผมผมฝากว่าขอให้เกิดการสร้างจริยธรรมในการบันทึก ทัศนคติเชิงบวก ทำจริงบันทึกจริง ไม่ได้ทำอย่าบันทึก บริการที่ไหนยกผลงานให้ไปที่นั่น อย่าไปเก็บมาเติมหมดจนกระทั่งผิด definition ของตัวข้อมูลว่าอะไรคือบริการ อะไรคือการเก็บ coverage อะไรคือบริการกึ่งสำรวจ คุณต้องแยกให้ได้ ถ้าแยกไม่ได้ปุ๊บ ปริมาณข้อมูลที่มีทั้งหมดจะตอบโจทย์สุขภาพจริงไม่ได้นะครับ อย่าลืมนะครับ เราต้องใช้นิยามทางข้อมูลในแต่ละแฟ้มเนี่ยภายใต้ reference เล่มเดียวกัน เงื่อนไขพิจารณาเรื่องในเรื่องข้อมูลนะที่เราเอ๊ะมาจับต้องนะครับ ยังเป็นจุดอ่อนอยู่นิดนะครับ เพราะ เอส ดี ซี ไม่ใช่ total product บริการ ไม่ใช่ total product บริการ เอส ดี ซี เป็นคำตอบแค่ว่า product บริการที่มีโครงสร้างตัวข้อมูล เพียงพอจะนำเข้า ทำเป็นร้อยนำเข้าได้ เจ็ดสิบห้า มันก็ เอส ดี ซี ก็คือเป็นตัวแทนแค่ เจ็ดสิบห้า ไม่ใช่ overall ของหน่วยบริการนั้นๆนะครับ ตราบใดที่เรายังมีความคลาดเคลื่อนในเรื่ององค์ประกอบของตัวข้อมูลที่สำคัญ เอส ดี ซี นะครับ เวลาวิเคราะห์ประมวลผลทั้งเชิง workload coverage นะครับ หรือเอามาตอบโจทย์รายงานและ เค พี ไอ หรือ Service Plan ใดๆก็ตาม บริบทหลักๆที่กระทรวงคิดไว้ในกรมกองวิชาการนะ Major อยู่ตรงนี้นะฮะ Major อยู่แค่ตรงนี้ มีให้เลือกสาม Major ใน เอช เอส ที่ท่านใช้เหมือนกันทั้งจังหวัดนะครับ คือสี่ Major นะฮะ เสียชีวิต ย้ายสับสูญใช่ไหมครับ พักอาศัยอยู่นะครับ สี่ สี่ประเภทนะครับ ตรงนี้ครับยังถกอยู่ ถกกันอยู่ครับ ทำให้ข้อมูลที่เกี่ยวกับสภาวะสุขภาพ หรืออาชีวนามัย หรือโรคที่เกิดตามพื้นที่บางโซน มีความคลาดเคลื่อน เราต้องพยายามนะ เข้าใจว่าเราไม่ใช่มหาดไทย เราเป็นกระทรวงสาธารณสุข เพราะฉะนั้นคำว่าชุมชนรับผิดชอบ ผมอยากให้ทุกคนตีกรอบใหม่ รบตกไก่รับผิดชอบหมู่หนึ่งหมู่สองหมู่สามนายเอ ชื่ออยู่หมู่หนึ่งแต่ตัวอยู่หมู่สาม เขายังอยู่ในรับผิดชอบนะ เขายังเป็นไทยแอเรียหนึ่งอยู่นะครับ ไม่ได้ว่าต้องตรงบ้านเลขที่เป๊ะๆนะ เราไม่ใช่มหาดไทย อยู่ในพื้นที่รับผิดชอบ และโจทย์คำว่ามีชื่อในทะเบียนบ้าน definition จริงมันคือทะเบียนราษฎร์ รับรู้ได้เลยนะครับว่าใครที่มีที่ยังมีลมหายใจอยู่แล้วมีชื่อในทะเบียนราษฎร์ได้นั่นแหละเขาถึงจะเลือกได้ตั้งแต่เลขหนึ่งถึงเลขสี่นะครับ ทะเบียนราษฎร์เมืองไทยนะครับไม่ใช่ต่างประเทศ ทะเบียนราษฎร์ไทยแลนด์พอนะครับ มีการไปคิดกันเยอะมากในโลกไซเบอร์ส่งต่อกันเยอะแยะมากมายทะเบียนราษฎร์พม่าทะเบียนราษฎร์ที่ลาวทะเบียนราษฎร์ที่กัมพูชาเอามา add อันนี้มันตีมั่วหมดนะเอาแค่หลังคาเรือนในประเทศไทยพอแล้วนะครับ ตรงนี้ ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่เจอน้อยสุดที่จังหวัดเลยนะแต่เจอในปีห้าเก้าและเดือนแรกของปีหกสิบยังเจออยู่ไม่น่าเชื่อ กลับไปทดสอบเรื่องนี้กันนิดนึงในระดับหน่วยบริการปฐมภูมิบางแห่ง เป็นเรื่องที่น่าตกใจนะ Human Error หรือ Admin Error อันนี้ไม่ใช่ Mouse Error ไม่ใช่ Keyboard Error ไม่ใช่จอภาพเล็กไปนะครับเป็นการจัดการ lookup ด้วยความเข้าใจของตัวบุคคลแต่ทำให้ข้อมูลทั้งหมดที่บริการไปหลุดกรอบหมดทุกเรื่องเลยและ coverage จะตามมานั่นคือรหัสวัคซีนใครเป็น พี เอ็ม เกี่ยวกับงานภูมิคุ้มกันของจังหวัดอย่าลืมนะฮะต้องเข้าไปช่วย support ว่ามีหน่วยบริการใดในจังหวัดเลยบ้างที่ตั้งรหัสวัคซีนนอกระบบประเทศไทยผมใช้คำนี้นะนอกระบบประเทศไทยเขาอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนนะครับส่วนเรื่องการบันทึกในกรอบเวลาก็แจ้งไปแล้วนะครับเอ๊ะไปเพื่ออะไรเหตุที่เรามารวมกันในวันนี้เราหวังว่าให้ทราบจุดอ่อนหรือข้อต้องสงสัยที่เป็นข้อผิดพลาดนะครับแล้วก็ไปแก้ไขปรับปรุงซะเพราะปีหกสิบจะถูกเปรียบเทียบกับปีห้าเก้าที่ผ่านมาก็เหมือนกับข้อมูลปีห้าเก้าถูกเปรียบเทียบกับปีห้าแปดที่ผ่านมาหลักการเดียวกันครับใน เอช ไอ ซี จะมีข้อมูลโชว์เปรียบเทียบกับปีที่ผ่านมาบางครั้ง ไอ ซี จังหวัดจะถูกว่าให้ประมวลผลปีห้าเก้าส่งกระทรวงกรมใหม่มีหนังสือมาขออีกแล้วเขาต้องกลับไป process ใหม่นั่นคือเหตุผลว่าเรามาเรียนรู้เอ๊ะเพื่อปรับปรุงข้อมูลบริการที่ทราบแล้วว่าผิดพลาดของปีห้าเก้าแก้ไขนะไม่ใช่ทราบแล้วปล่อยเลยทราบและแก้ไขเพราะจะเป็นตัวเปรียบเทียบกับผลงานปีหกสิบอย่างมีนัยสำคัญจากนั้นครับวางระบบป้องกันใน เอช ไอ เอส หรือวางระบบป้องกันในตัวบุคคลที่อยู่ในคลินิกบริการด้านนั้นๆนะครับและเพื่อให้เอะนี้เป็นการตอบโจทย์ให้จังหวัดเลยเตรียมความพร้อมในเรื่องความพร้อมของการทำ Personal Health Record ของคนไทยทุกคนที่มีบัตรประชาชนจริงนะฮะถ้าอ้างอิงว่าเป็นคนไทยทุกคนเนี่ยก็มีบัตรประชาชนจริงนะฮะมีสามหลักที่เอาไปบัดดี้ หมอบ ไอ ดี นะฮะ เอ็ม โอ บี เอช ไอ ดี ได้นะครับ ในการใช้ข้อมูลแลกเปลี่ยนระหว่างประเทศที่อยู่ในอาเซียนนะครับ และรู้ว่าเป็นข้อมูลที่มาจากเมืองไทย จังหวัดเลย และหน่วยบริการนี้ รองรับต่อไปคือการตรวจราชการในปี หกสิบ นะฮะ Quick Win สาม เดือนแรกจะมีการตรวจราชการที่ผ่าน เอช ดี ซี หลายตัวชี้วัดนะครับ ประมาณ สามสิบ กว่าตัวมั้งฮะ แต่ผ่าน เอช ดี ซี จริงๆ ตอนนี้ผมว่ายังไม่เยอะ แต่เขามีการสร้าง frame frame หนึ่งมาให้ พี เอ็ม จังหวัดช่วยกรอก แต่โบรกเกอร์กลางก็คือ เอช ดี ซี เป็นหน้าเว็บการเติม Summary Data ของแต่ละภารกิจงานที่ตรวจราชการหรือติดตามประมวลผลได้จากแต่ละครับ เป็นภาพรวม sum ของจังหวัดนะฮะแล้วเดี๋ยวเวลาใน เอช ดี ซี Service จะเห็นในเขตว่าเป็นอย่างไรนะครับ สุดท้ายครับ เอาคำที่เกิดท้ายสุด เราพยายามจะไม่พูดถึงแต่ต้องพูดถึงงบประมาณต้องกลับมา แน่นอนครับปี หกสิบ ทุกท่านทราบแล้วนะฮะสองคนที่ไปฟังที่อุดรก็ชัดเจนว่าไม่มีงบชดเชย ความถูกต้องสมบูรณ์ของ Data Quality ใน โอ พี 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 Individual แล้ว งบ คิว เอฟ ลดลงครึ่งหนึ่งของปีที่แล้ว แต่งบการทำงานพิเศษในงานบริการบางด้าน กลับใช้ Outcome ที่ดีที่สุดจาก สี่สิบสาม แฟ้มมาชดเชย ตาม H main เจ้าของพื้นที่ H main นะฮะ ไม่ใช่ H sub คือระดับทุติยภูมิที่รับผิดชอบประชากรรายนั้นนะครับ เพราะนั้นนั่นคือโจทย์ในการทำเอะเรามาคุยเรื่องเอะตัวแรกที่เป็นโมดูลหลักคือเอะประชากรนะครับ น่าตกใจครับ ภายใต้ข้อมูลที่มีคุณภาพสูงของจังหวัดเลย เราพบว่ามีข้อมูลปริมาณหนึ่งของหน่วยงานระดับปฐมภูมินะครับ โปรดฟังอีกครั้ง ประถมภูมิ ปฐมภูมิอ่ะ เดี๋ยวบอกว่าผิด wording ขาดความแม่นยำองค์ประกอบตรงนี้ทำให้เป้าเปลี่ยนกลุ่ม ไฟเนี้ยเป้าเปลี่ยนกลุ่ม โจทย์แรก อันนี้ recommend โจทย์ได้เลยครับ ผู้ที่เกิดก่อน สองห้าสองห้า ทุกราย จะไม่มี สิบสาม หลักขึ้นต้นด้วย หนึ่ง และจะมี สิบสาม หลักขึ้นต้นด้วย สอง ไม่เกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดในพื้นที่รับผิดชอบ ไปพัฒนา Tool Audit ใน เอช ไอ เอส ตัวเองเลยครับว่าการจัดการแฟ้ม Person หรือการทำเวชระเบียนรายไหน คุณกรอก สิบสาม หลักผิดคน เอา สิบสาม หลักลูกมากรอกให้แม่ หรือเอา สิบสาม หลักแม่ไปกรอกให้ลูก เพราะมันจะส่งคืน พี เอช อาร์ รายบุคคลไม่ได้ เดี๋ยวจะเห็นภาพ output ของ เอ๊ะ ที่เรารันของจังหวัดเลยเมื่อคืนนี้นะครับ วันเดือนปีเกิดครับ ใครก็ตามที่เกิดหลัง สองห้า จนถึงปัจจุบัน เราจะหาเคสที่ขึ้นต้น สิบสาม หลักด้วย สี่ ไม่ได้ และจะมี สาม อยู่แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือจะเป็น หนึ่ง สอง ห้า สิบสาม หลักนะฮะ หลักแรกคือขึ้นด้วย หนึ่ง หรือขึ้นด้วย สอง ถ้าขึ้นด้วย หนึ่ง ก็คือ อันนี้บ้านอยู่ในที่ราบวิ่งไปแจ้งอำเภอทันภายใน สิบห้า วัน ก็จะขึ้นด้วย หนึ่ง แจ้งเกิดภายใน สิบห้า วันตามมหาดไทยกำกับนะครับ อันนี้ใครจะพัฒนาเครื่องมือตรวจสอบหน้า pop-up ของ เอช เอส ตัวเองก็จัดการไปได้นะฮะ ถ้าขึ้นด้วย สอง ก็คือแจ้งเกิดเลย สิบห้า วันตามที่กฎหมายกำหนดละ ก็จะขึ้นด้วย สอง น้องๆที่มาในห้องนี้ก็พิจารณาตนเองนะฮะ ถ้าขึ้นด้วย สอง มันชัดเจนว่าเราน่าจะบ้านอยู่สูงนิดนึง ต้องใช้เวลาเดินทางเกิน สิบห้า วัน มันก็จะขึ้นด้วย สอง นะฮะ หรือกำลังตกลงกันอยู่นะฮะ กำลังตกลงกันอยู่ว่าใครจะเป็นแจ้งเกิดอะไรยังไงนะ ก็จะขึ้นด้วย สอง ถ้าขึ้นด้วย สาม เนี่ย มันน่าจะเป็นความผิดพลาดของบุคลากรมหาดไทยเหมือนกัน เพราะจริงแล้วต้องไม่มีเลย สาม กับ สี่ เป็นบุคคลที่เกิดก่อน สองห้า พวกนี้นะฮะ ก็คือสีผมจะดอกเราละ หรือใครเจอใครก็จะมีแต่คนยกมือไหว้นะฮะ ถ้า